ดูเพื่อนๆรอกินหนม รอกินหนมเขารู้บนโต๊ะมีขนม <laughs> เป็นไงล่ะ มันรู้ สิ่งเหล่านี้คือเขากำลังจะขอกิน นะจะขอกินแล้ว ผมขอกินขนมแล้วครับเรียงคิวรอกันเลยครับเรียงคิวรอกันแล้วครับผม เรียงคิวรอกันแล้วครับผม เมื่อไหร่จะป้อนครับผม
มาทางนี้ที่จะกินนะ แต่มาทางนี้
เนี่ยรอแล้วครับผมดูความน่ารักมันไหม <laughs> รอแล้วครับผม
กิน
รอแล้วครับผมเมื่อไหร่จะให้ผมกินสักทีครับผม ใช่ป่ะ ร้องโหยหาอะไรเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะ โหยหาอยู่เมื่อกี้ ร้องอะไร น่ารักที่สุดเลยเพื่อนๆ อิ่มแล้วเช้านี้อิ่มละ สิ้นเรื่องสิ้นราวนะ เช้านี้ก็พอใจยังพอใจยังไปวิ่งเล่นเลยไปวิ่งเล่นไปสนามเต็มเลยเนี่ยสนามกว้างๆไปวิ่งเล่นเลยไป วิ่งเล่นกับพี่บาวออกกำลังกายดูสิ มันจะได้ผอม จะได้ผอมสักทีสิโอ้ยจื้อ จะเล่นกับแม่เหรอมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้นะ
เดี๋ยวเป็นแอร์สวัสดีจ้า
ก็เถอะ เล่นไปเล่นไปต้องให้แม่พาเล่น โอ้หมาตรงไหนมี ดูสิ หมาอยู่ไหนเนี่ย โอ้หมามาอยู่นี่แล้วลูก มีหมาเบ้าเบ้าเบ้าหมา นู่นหมา หมา หมาหมา หมา หมาหมาลูก ไปเล่นกับเฮียเลยไปเรียกเฮียมาเล่น เร็ว วันนี้ไม่เล่นอีกแล้วอ้าวเล่นไรไหมชงละชงละ <laughs> ชนเลยโอ้โห ออกมาเล่นข้างนอก ข้างนอกสนามกว้างๆมาเร็ว นั่นๆๆเดี๋ยวต้นไม้ล้มหรอก น่ะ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  ให้ได้เล่นสักทีเหอะ หมาก็แปลกเนาะเวลาเล่นก็กัดแต่หูอย่างเดียว กัดตรงหูตรงแก้ม น่ะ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  ชวนเฮียเล่น เฮียก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ อ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไป น่ะน่ะน่ะ เดี๋ยวเหอะ นั่นนั่นนั่นนะอุ้ยอุ้ย ไอ้ใหญ่ไม่อยากเล่นด้วยหรอกดูแล้วไอ้น้อยนี่อยากเล่นอย่างเดียวเลย ไปนู่นแล้ว มานี่ อยากเล่นนะลูก อ๋อยังไม่อยากเล่น อิ่มละ อิ่มแล้วนะ ไป ขอบคุณ FC ก่อนครับ เดี๋ยว บ๊ายบาย FC ก่อนครับบ๊ายบาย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  FC ครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ